ชาวนาฟังด่วน เงินประกันราคาข้าว โอนงวดแรก 9 พย.นี้ ส่วนงวดต่อไปต้องรอคณะรัฐมนตรีอนุมัติ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เผยว่า ธนาคารเร่งช่วยเหลือราคาข้าวตกต่ำ ตามนโยบายภาครัฐ พร้อมจ่ายเงินประกันรายได้ เงินงวดแรกในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 รวมเม็ดเงิน 10,000 ล้านบาท ส่วนงวดถัดไปต้องรอคณะรัฐมนตรี อนุมัติ นายธนารัตน์ งามวลัยรัตน์ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เผยว่า หลังรัฐบาลได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 และประกาศลงวันที่ 4 พฤศจิกายน ให้ธ.ก.ส.ดำเนินการระบบการโอนเงินให้รายชื่อที่อยู่ในโครงการดังกล่าว ซึ่งธ.ก.ส.มีหน้าที่ในการจ่ายเงินช่วยเหลือตามโครงการประกันรายได้ข้าว ซึ่งจำนวนรายชื่อชาวนาที่อยู่ในระบบ ยังไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัด แต่คาดว่า จำนวนเงินที่จะโอนเข้าระบบงวดแรก ในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้ รวมที่ประมาณ 10,000 ล้านบาท สำหรับมาตรการดูแลชาวนาในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 แก่ผู้เก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ให้กับข้าวเปลือก 5 ชนิด โดยกำหนดราคาข้าวเปลือกที่ความชื้นไม่เกิน 15% โดยข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคา 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคา 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคา 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน ข้าวเปลือกเจ้า ราคา 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกเหนียว ราคา 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมมะลิ ผลผลิตเฉลี่ย 359 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 465 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 685 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเจ้า 613 กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวเปลือกเหนียว 393 กิโลกรัมต่อไร่ สำหรับวิธีคิดคำนวณผลผลิตต่อไร่ ลงทะเบียนไว้กี่ไร่ ให้นำผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ไปคูณ สมมติ ลงทะเบียนปลูกข้าวหอมมะลิไว้ 10 ไร่ เท่ากับ 10 คูณ 0.359 เท่ากับ 3.59 ตัน สำหรับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง และการชดเชยส่วนต่างประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิ ราคากลางอ้างอิง 1864.23 บาทต่อตัน ราคาชดเชยตันละ 4,135.77 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคา 1407.75 บาทต่อตัน ราคาชดเชยตันละ 3,595.25 บาท รับเงินส่วนต่างสูงสุด 57,524 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 9,947.87 บาทต่อตัน ราคาชดเชยตันละ 1,052.13 บาท รับเงินส่วนต่างสูงสุด 26,303.25 บาท ข้าวเปลือกเจ้า 8,065.38 บาท ต่อตัน ราคาชดเชยตันละ 1,934.62 บาท รับเงินส่วนต่างสูงสุด 58,038.6 บาท และข้าวเปลือกเหนียว 7,662.53 บาทต่อตัน ราคาชดเชยตันละ 4,337.47 บาท รับเงินส่วนต่างสูงสุด 69,399.52 บาท สำหรับการจ่ายเงินประกันในงวดถัดไป นายธนรัตน์กล่าวว่า ต้องรอการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีอีกรอบ และสั่งการมาที่ธ.ก.ส.ซึ่งในเบื้องต้นธ.ก.ส.ไม่สามารถระบุวันเวลาโอนในงวดถัดไปได้ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ